สวัสดีค่ะกิ๊กอินเมกาค่ะทุกคน
ไทเลอร์ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งที่พวกเราเพิ่งจะเรียนรู้มาวันนี้นะคะ ของคนอเมริกันก็คือ meal train นั่นเอง เป็นการทำอาหารให้กับคนที่เพิ่งจะสูญเสีย อย่างเช่นคนที่อาจจะเพิ่งสูญเสียคนที่รักนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่งจะมีลูกมีเด็กทารกออกมานะทำให้ไม่สะดวกในการทำอาหารนะคะ ก็จะมีการส่งข้อความมาแล้วก็ขอความเห็นใจขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ หรือว่าคนสนิทต่างๆนะคะ ว่าถ้าใครว่างๆก็ทำอาหารมาฝากหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ food truck คันหนึ่งเขาเพิ่งสูญเสียแม่ไปนะคะ ก็กำลังวุ่นวายกับการจัดงานศพอะไรต่างๆ ก็เลยมีลูกน้องของเขาเนี่ยส่งข้อความมาบอก food truck แต่ละคันว่าถ้าใครที่ว่างเนี่ยก็ทำอาหารมาฝากหน่อยก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้พวกเราบังเอิญว่าจะมีเพื่อนมาหาพอดี แล้วก็จะทำอาหารให้เพื่อนพอดีนะคะ ก็เลยเอาล่ะ เดี๋ยวก็จะทำอาหารเยอะขึ้นเพื่อจะแบ่งไปให้ food truck คันนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรอะทุกคน <laughs> What is the menu, do you know? Oh.
ยังไม่รู้แต่คิดว่า อกหน่อไม้แกงหน่อไม้
หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้
หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้ผัดกะเพรา ผัดขี้เมา
อือฮึ
แล้วก็ ผัดกะเพรา หมูกรอบ
มีอีกอย่างหนึ่งที่ไทเลอร์พูดเมื่อกี้นะคะกิ๊กต้องหยิบกล้องมาตั้งเลยนะคะเพราะว่าเขาจะคิดถึงเมนูที่เขาชอบ ซึ่งจะมี
หมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ไส้กรอกอีสาน
ใช่ไหมที่ไทเลอร์บอก <laughs> นางไม่รู้ว่าโอเคแต่ละเมนูมันทำยากทำง่ายแค่ไหน แล้วก็ ปลาร้าที่มันอยู่ในหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้เนี่ยคนที่เขาเป็นคนอเมริกันหรือว่าคนต่างประเทศเขาจะรับได้แค่ไหนนะคะนางคิดว่ามันอร่อยสำหรับนางคนอื่นก็ต้องอร่อย <laughs> I think it's a little too wild for other people.
อร่อย โอ้
You might like it because you're the อีสาน
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดก็ได้ คิดว่าจะทำเป็นข้าวแล้วก็เป็นอาหารสักอย่างหนึ่งเป็นผัดก็ได้ เพื่อจะง่ายต่อการที่เราจะเอาใส่รถนะคะ แล้วก็ไปให้เขาหรือว่าเขาอาจจะมารับก็ได้นะ ลูกน้องเขาอาจจะมารับที่บ้านนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่มีใบกะเพราที่เหมือนประเทศไทย <laughs> แล้วก็อาจจะไม่ได้ ทำเหมือนประเทศไทย100%นะทุกคน
เราอยากทำเท่ๆครับ เผ็ดน้อยก็ได้ แต่อยากทำเท่
อยากทำแท้ๆอยากทำแท้ๆ
ครับ
<laughs> โอเค โอเค
โอเค โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ Costco แล้วนะคะทุกคนมานั่งคุยกันอยู่ในรถนะ Costco ก็คือห้างสรรพสินค้าของอเมริกานะคะมีความพิเศษมากๆ ก็คือทุกคนที่จะมาช็อปที่นี่จะต้องมีการ์ดใบหนึ่งที่เราจ่ายรายปีนะคะ เพราะว่าของที่อยู่ในนี้คือราคาถูกมาก เดี๋ยววันนี้ไปช็อปกับพวกเรากันค่ะ ไปดูว่าราคาเนื้อหมูเนื้อไก่เท่าไหร่แล้วเนาะตั้งแต่เรากลับมาอเมริกา วันนี้คนเยอะมากเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะคะ เราก็ต้องไปตรงที่แบบคนเยอะมากที่สุดก็คือตรงพวกเนื้อสัตว์ด้วย แม้กระทั่งเสื้อผ้าเขาก็มีนะคะ ราคาถูกมาก 3.99 per pound.
Wow, that's so cheap. And that's 10.5 pounds, so
หมูสามชั้นนะ
that would be like 4 kilo.
คนเห็นไหมนี่คือไก่อบ Costco ที่ดังมากๆนะคะ เพราะว่ามันราคาถูกมาก คนเขาก็จะเข้ามาที่นี่บางคนเพื่อมาซื้อไก่เลยนะ เพราะว่าเขาอบแต่ละทีคือเยอะมากนะคะ ขายแทบไม่ทันเห็นไหม มาดูราคาไก่อบกัน 4.99 ถูกมากตัวใหญ่ด้วย ว่ากันว่าเขายอมขาดทุนนะคะ เพื่อที่จะขายไก่ในราคานี้ เพื่อให้คนเข้ามาจนถึงข้างหลังนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นกิ๊กเดินมาจากข้างหน้าเนี่ยใช้เวลาพอสมควรแล้วก็กว่าจะมาถึงเนื้อเนี่ยกิ๊กซื้อกระทะไปแล้วหนึ่งแสดงว่ามันเป็นการตลาดของเขานะคะ ที่จะทำให้คนเข้ามาที่Costco ก่อนมาซื้อของ ถ้าใจไม่แข็งพอก็จะเสียเงินให้เขาอยู่ดี ตรงนี้เขามีของให้ชิมฟรีด้วยนะคะ จะได้เป็นเมนู side dish.
Oh.
Oh, soup dumpling.
Mm.
Is it good?
Yeah, it is good.
I'm thinking about bringing it back and make it a side dish for Priyanka and Chris.
That's pretty good.
Excuse me, where can I get this?
Right here.
Okay.
Come right here.
Okay, thank you.
Are you Thai?
Yeah.
อ้าว
Oh, I can tell by your name, Lek.
Yeah.
คนไทยเหรอคะสวัสดีค่ะ
Oh, คนไทยสวัสดีครับ
<laughs> Can you grab that bag there behind her?
You don't look like Thai.
I don't?
I don't know about that. But
<laughs>
Oh, you thought she was something else?
yeah, I think she's somebody like a Korean or the Chinese.
Yeah.
อ๋อ
Sometimes she gets Native American.
Oh yeah.
Yeah.
รสชาติเหมือนแบบเพิ่งทำใหม่ๆเลยอะไม่เหมือนอาหารแช่แข็งว่าได้เมนูเรียกน้ำย่อยแล้วนะคะ เสี่ยวหลงเปา ไม่ต้องทำเองด้วย มาเลยครั้งแรกจะลองซื้อข้าวยี่ห้อ Kirkland ดูนะ Kirkland นี่คือยี่ห้อของ Costco เองนะคะทุกคน แล้วก็เป็นไทยข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิจากไทย How much is that? $20?
21.
$21 for
700 baht.
a pretty big bag. ค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
$81นะครับ
81ดอลลาร์โอ้ได้ข้าวนะ เยอะอยู่นะทุกคน โอเคไปกลับบ้าน เขาบอกว่ามี pork allergy นะคะทุกคน
ใช่ เขาบอกว่ามี pork allergy นะครับ เราจะไปซื้อไก่ครับ
แล้วก็แพ้ shellfish ก็คือพวก
ครับ
กุ้ง สัตว์ที่มีกระดองทั้งหลายเนาะแสดงว่าเราก็จะต้องทำอะไรที่มันอาจจะไม่มีพริกแกงเนาะพริกแกงเนี่ยจะมี
อืม
shellfish นะคะ มีพวกกะปิอยู่ด้วย โอเค
แล้วก็เพื่อนผมกินเนื้อไม่ได้ครับ
ใช่เพื่อนเพื่อนไทเลอร์ที่จะมากินข้าวด้วยกับเราเนี่ยก็คือไม่กินเนื้อนะคะอันนี้เขา
อืม อืม อืม
ไม่ได้แพ้แต่ว่าเป็นการนับถือเจ้าแม่กวนอิมของเขาเนาะ
อืม
So what now?
Orange chicken it is. Okay.
ทำอาหารจีนละ เพราะว่ามีdumpling ละ
เนื้อไม่ได้หมูไม่ได้ทะเล shellfish ไม่ได้ โอเค เราจะทำ orange chicken นะครับ
Orange chicken
ไก่ส้ม
ไก่ส้ม อ่ะ โอเคป่ะทุกคน วันนี้เชฟไทเลอร์จะเป็นคนมาช่วยลงมือนะคะ
ตัดไก่
ไทเลอร์จะตัดไก่
ครับ
โอเค ไทเลอร์จะหั่นไก่ ไทเลอร์หั่นไก่
หั่นไก่ไทเลอร์จะหั่นไก่ครับ ไทเลอร์หั่นไก่ครับ ไทเลอร์เป็นเชฟครับอุ้ย
พ่อครัวเราทำอะไรอยู่อะ
เออลงเพลงครับ
ร้องเพลงแล้วทำอะไรบ้าง
โอ้โอ้โอ้เออใส่ไก่กะเพราครับ
ใส่ไก่ในกระเป๋า <laughs> ไก่ของเราเยอะมากนะคะ
ครับ
ก็จะแบ่งไว้กินเองด้วยทุกคนเพื่อเหลือนะแบ่งเป็นชุดๆแบบนี้แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ นี่คือไก่ที่เหลือ
โอ
ที่เราจะทำกับข้าววันนี้น่าจะพอนะคะสำหรับแขกที่จะมาแล้วก็ที่เราจะเอาไปส่งเขาด้วย
้
เพราะว่าเขามีกัน5คน Now we have 1 hour before they show up. กิ๊กก็จะทำการหมักไก่แล้วก็ชุบแป้งทอดเลยนะคะทุกคน Egg veg This garlic.
ทะดัง
หมักไก่เรียบร้อยแล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะค่อยๆให้ไทเลอร์ทอดนะ หลังจากนี้ไม่ใช่สิ ระหว่างนี้กิ๊กก็จะทำซอสรอนะคะ I'll help you on the chicken, okay?
Mm. Oh, yes, ma'am.
Can you do that?
I can do that.
Hmm? You say yes, chef.
ได้เชฟ
Say it in English.
เชฟครับ ครับเชฟ
No, yes. <laughs> Okay.
ใช่เชฟ
Yeah, ครับเชฟถูกละ
ครับเชฟ
วันนี้เราจะตั้งใจทำ อาหาร
But I'm the one with the apron on.
Oh, you want to be the head chef? Okay, you're the head chef because you got the apron on.
อืม
Okay, chef, I'll put oil in this pan.
อืมครับ
โอเค ไก่เยอะมากต้องใช้เวลาทอดสักหน่อย แต่ทำช่วยกันอีกไม่นานก็น่าจะเสร็จเนาะ คนหนึงทอดไก่ คนหนึงปรุงซอส Do you hear the squeaking noise? It's like someone screaming. It's the chicken screaming.
ต่อไปก็จะมาทำซอสนะ กิ๊กจะใช้โหลแบบนี้นะคะ จะได้ง่ายๆ เพราะว่าเรามีไก่เยอะมากนะคะ จะได้กะถูก Orange juice ลงไปประมาณนี้
น้ำส้ม
น้ำส้มใช่ Good job, baby.
เชฟครับ
<laughs> ครับเชฟไม่ใช่เชฟครับ
ครับเชฟ
อันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ Soy sauce โอ้โหว้าว
Oh, sweet old couple walking.
ขิงค่ะ อุ๊บ
I can do this.
ส้มสายชูแอปเปิลแทนเลย
อาหารสบายไหม
อาหารสบายไหมคืออะไรอะ How's the food? <laughs> ทำไมต้องเกรี้ยวกราด เป็นหัวหน้าเชฟต้องเกรี้ยวกราดเหรอ
I'm the chef. You're supposed to say ค่ะเชฟ
อ๋อค่ะเชฟ
อ่าโอเค
ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะเชฟ
อืมเชฟดีใจนะ
นี่นะคะ ซอสของเราที่กิ๊กทำเอาไว้ กะให้รสชาติมีความหวานนำเค็มตามนะคะ แล้วก็จะมีความหอมของขิง กระเทียม ต่อไปเนี่ยเราก็จะใส่นี่เลย ใส่ cornstarch นะแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ซอสเขามันจะได้เข้มข้น
That you ever just pet your chicken? Ooh, that looks so good. Ah.
โอเค
Smells great, doesn't it? Is that a two-quarter cut? What's two quarter? That's a half inch.
Finally เสร็จแล้วค่ะทุกคน ทอดไก่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้กระทะเดิมนะคะ ซื้อมาใหม่เนาะก็ใช้ให้คุ้มเลย เราทำเยอะมากนะคะทุกคน นี่คือซอส <laughs> กิ๊กแบ่งซอสออกเลยนะทุกคน เพราะว่าไก่เราเยอะมาก ต้องคลุกสองครั้ง โอเค Now we coat it
Mm.
with the sauce. What's this menu in Thai, baby?
ไก่ส้ม
ไก่ส้ม
ส้มไก่
ส้มไก่ <laughs> นี่
Wow.
Okay. The rest of the sauce.
Oh, over here.
Orange Chicken เสร็จแล้วค่ะ ตั้งใจทำมาก อร่อยไหม เดี๋ยวต้องมาลองชิมนะคะ ไทเลอร์
อืม
อยากลองชิมไหม
ครับผม
How is it?
You know, สุดยอด Very fresh. Best orange chicken I've ever had in my life.
Really?
Hands down. Yep. Mm. A great.
ต่อไปกิ๊กก็จะมานึ่งเสี่ยวหลงเปานะคะ นี่ ทุกคน
Oh, they're so pretty.
ใช่ น่ารักมาก ซื้อมาจาก Costco เป็นเสี่ยวหลงเปาข้างในจะมีซุปด้วย You ready to say goodbye to everybody?
เชฟไทเลอร์จะบอกสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนจัดโต๊ะอาหารรอเพื่อน ๆ มาก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เอาไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าจะได้แจ้งเตือนเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ